ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เป็นวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ เวลาก็ 6 โมงเย็นกับ 3 นาทีนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงการอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ รวมถึงเปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดว่าในแต่ละลีกในแต่ละ ชาติเนี่ยมันมีการขยับคืบหน้าของราคาแล้วก็เปอร์เซ็นต์นักลงทุนขนาดไหนนะครับ เราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนนะครับค่ำคืนวันนี้เยอะจริงๆนะครับ ก็เท่าไหร่อ่ะ7คู่เนาะ7คู่ เริ่มกันที่คู่แรกคู่หัวค่ำนะครับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลบุกไปต่อสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้นะครับลูกครึ่ง เปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่อาร์เซนอล56นะครับอยู่เลสเตอร์44 สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าครับวันนี้เล่นในบ้านในวิลล่าพาร์คเนี่ย ราคาล่าสุดเป็นต่อม้าขาวอิปสวิชทาวน์ลูกควบลูกครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่แอสตันวิลล่าเนี่ย65อยู่อิปสวิช35นะครับ เจ้าสัวน้อยฟูลแลมนะครับวันนี้เล่นในคาเวลคอนเทสนะครับรับการมาเยือนของม้ามืดแห่งยุคนะครับ <laughs> Nottingham Forest นะครับ ฟูลแลมวันนี้เป็นต่อที่หน้าปอปานะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยกระแสไหลลองไปที่ทีมเยือนฟอเรสต์ 65% นะครับอยู่ที่ฟูลแลม 35 เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้เปิดอัลติฮัดสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของสาริกาดงนิวคาสเซิล ซิตี้เนี่ยเป็นต่อแค่ครึ่งลูกวัดใจนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์อยู่ซิตี้ตอนนี้ 63 อยู่นิวคาสเซิล 37% นะครับบรอนมัดนะครับจะบุกไปต่อทีมบ๊วยอย่าง เซาท์แฮมป์ตันนะครับเซาท์แฮมป์ตันถึงเซนต์แมรี่เลยนะครับ ก็ บอลมัดเป็นต่อแพงมากครับลูกควบลูกครึ่งดูว่าวันนี้นักบุญจะ ยังมีกระจิตกระใจจะสู้ไหมหรือว่าไม่เอาแล้วครับเละมันทุกนัดดีกว่า <laughs> นะ ก็เปอร์เซ็นต์อยู่บอลสมัด52 อยู่เซาท์แฮมป์ตัน48 นะครับ ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับวันนี้เล่นในอัปตันพาร์คนะครับรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดเวสต์แฮมถูกยกให้เป็นต่อปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เวสต์แฮมตอนนี้61 อยู่เบรนท์ฟอร์ด39 นะครับ คริสตัลพาเลซวันนี้เล่นในบ้านนะครับรับทีมที่เรียกว่าฟอร์มขึ้นดีขึ้นผิดหูผิดตานะครับเอเวอร์ตันนะคริสตัลพาเลซเป็นต่อครึ่งลูกครับกระแสก็ไปที่ ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันของเดวิดมอยนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เอเวอร์ตัน64 อยู่คริสตัลพาเลซ36 นะครับ เพราะงั้นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่มีตัวโดดครับทีมใหญ่ๆเนี่ย เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เทไปครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลซิตี้นะครับ ก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ไม่ไปนะครับเปอร์เซ็นต์ไม่ไปนะก็ดูก้ำกึ่งทุกคู่แหละนะครับสำหรับในเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนาะ ไปที่ลาลิก้าสเปนนะครับลาลิก้าสเปนคู่หัวค่ำเนี่ย อาราเบสจะบุกไปต่อเลกาเนสปอปานะครับกระแสไหลลองไปที่เจ้าบ้านเลกาเนส 65% อยู่อาราเบสทีมเยือน 35 นะครับ ราชันชุดขาวเรียลมาดริดบุกไปต่อโอซาซูน่า1ลูกอันนี้เทจริงแล้วครับ กระแสเทมาที่เรียลมาดริด 78% แล้วก็อยู่ที่โอซาซูน่า 22% ตามหมีแอตเลติโกมาดริดครับเล่นในบ้านเป็นต่อเซลตาบิโก้ผู้มาเยือนลูกควบลูกครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ตามหมีแอตมาดริด 64 อยู่เซลตาบิโก้ทีมเยือน 36 นะครับ เรือดำน้ำบียาริวเล่นในบ้านเป็นต่อไอค้างคาวบาเลนเซีย 1 ลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่บียาริว 55 อยู่บาเลนเซีย 45 นะครับ กระแสที่ดูแรงก็จะมีเรียลมาดริดนะครับทั้งที่ออกไปเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ แล้วก็ต่อ 1 ลูกนะครับแต่ว่ากระแสทะลุไปถึง 78% นะครับ เกาโชซีเรียอาอิตาลีครับอัตแลนตาเล่นในบ้านเป็นต่อชาวเกาะกายาลีผู้มาเยือนครับลูกควบลูกครึ่ง เปอร์เซ็นต์อยู่อัตแลนตา 65 นะครับอยู่กายาลีทีมเยือน 35 แล้วก็คู่ถัดมาต้องบอกว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับ อินซีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงนาโปลีนะครับ ราคาเหม่อเหม่อแต่ว่าเปอร์เซ็นต์นักลงทุนเนี่ยมันจะเหลื่อมไปทางจ่าฝูงนาโปลีทีมเยือนครับที่ 56% แล้วก็อยู่ที่ลาซิโอ 44% นะครับ ปีศาจแดงดำเอซีมิลานวันนี้เล่นในซานซีโร่นะครับรับการมาเยือนของเวโรนานะมิลานเป็นต่อลูกครึ่งเลยครับบังคับยิง2สถานเดียวครับ เปอร์เซ็นต์อยู่มิลานเนี่ย66นะครับอยู่ที่เวโรนา34นะครับ ข้ามไปที่เยอรมันนะครับศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน <coughs> เสือเหลืองบูเซียดอร์ทมุนด์ครับจะบุกไปต่อโบคุมนะครับ1ลูกเปอร์เซ็นต์ดอร์ทมุนด์เนี่ยก็เยอะพอสมควรครับ 74% โบคุม 26% นะครับ ซังเปาลีเล่นในบ้านเป็นต่อไฟบวกปอปานะครับเปอร์เซ็นต์เหลื่อมไปทางทีมเยือนไฟบวก 55% นะครับอยู่ที่ซังเปาลี 45 ม้าขาวสตุตการ์ดเล่นในบ้านเป็นต่อหมาป่าโวฟบวก1ลูกนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างหัวก้อยสูสีนะครับนิดเดียวเท่านั้นเองนะสตุตการ์ด 51% โวฟบวก 49% นะครับ <coughs> ยูเนียนเบอร์ลินเล่นในบ้านเป็นต่อสิงห์หนุ่มบูรุเซียมึนเช่นกลัดบักปอปานะครับ กระแสก็ไปที่ทีมเยือนกลัดบัก 60% นะครับ อยู่ที่ยูเนียนเบอร์ลิน แล้วก็วันนี้บิ๊กแมตช์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นคู่ดึกนะครับ เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงจะบุกไปเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับในห้างขายยานะ ก็ไบเยิร์นบุกไปต่อที่หน้าปอปานะครับ ที่ 1 ไปเยือนที่ 2 นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ อยู่ที่เลเวอร์คูเซ่น 57% อยู่ที่ไบเยิร์นมิวนิก 43% นะครับ ในบุนเดสลีกาก็ไม่มีตัวโดดนะครับอ๋อมีเสือเหลืองบูเซียดอร์ทมุนด์นะครับ โดดมาที่ 74% นะครับ ในขณะที่เกาโชซิเลียก็ไม่มีนะ เมื่อกี้ข้ามมานะครับ <coughs> ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ โอลิมปิกมาร์เซนะครับรองจ่าฝูงวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อแซงเอเตียนผู้มาเยือน 2 ลูก เปอร์เซ็นต์อยู่มาร์เซ 71 อยู่แซงเอเตียนทีมเยือน 29 AS โมนาโกครับเล่นในบ้านเป็นต่อน้องที่ 1 ลูก เปอร์เซ็นต์อยู่โมนาโก 69 อยู่น้อง 31 จ่าฝูงอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจะบุกไปต่อตูลูส 1 ลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ปารีส 66 อยู่ตูลูส 34 นะครับ ราคาเนี่ยดูแปลกๆครับ อย่างในลีกเอิงนะผมมองว่า ทีมอย่างปารีสบุกไปต่อตูลูส 1 ลูกเนี่ย ผมมองดูว่ามันดูน้อยๆ ใช่ไหมนี่นะในลีกเอิงนะ ถ้าไปดูที่ เยอรมันดอร์ทมุนด์ซึ่งบุกไปต่อโบคุม 1 ลูก ก็ดูแบบ ใช่ไหมก็ดูแบบ มันดูเหมือนจะน้อยไปไหมเราต้องไปดูน้ำไปดู fixed odds อีกทีนะ <coughs> ลีกเอิงมีปารีสนะ ที่ดูมันน้อยๆ ใช่ไหมแล้วก็ในบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยก็จะมีบูเซียดอร์ทมุนด์นะครับ 1 ลูกเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ 1 ลูกคืนตังอ่ะเพื่อนๆยิงขาดได้ตังอย่างเงี้ย ทั้งที่ตัวรองมันก็สู้ไม่ค่อยได้อะเนาะ ใน แม้กระทั่งในลาลิก้าสเปนนะเรอัลมาดริดซึ่งบุกไปต่อโอซาซูน่า1ลูกเนี่ยก็ดูเหมือน มันแย้งๆในความรู้สึกใช่ไหม นี่แหละ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เป็น มีไหมไม่มีนะไม่มีราคาแบบนี้นะครับ ทีนี้ไปที่ ฮอลแลนด์เอเรดิวิซีนะครับนะ PSV อีกแล้วนะครับ หลายท่านเห็น PSV แล้วส่ายหน้าเลยครับ วันนี้ PSV เล่นในบ้านนะครับ เป็นต่ออูเทตผู้มาเยือนลูกครึ่งบังคับยิง 2 นะครับ ก็เห็นไหมกระแสไปอยู่ที่อูเทตเลยครับ 52 แล้วก็อยู่ที่ PSV 48 ครับ ปกติเนี่ยPSV เล่นในบ้านในช่วงตั้งแต่ต้นฤดูกาลมาเนี่ยมันมักจะกระแสแรงกระแสแบบ 70-80% ครับ แต่พวกเขานี่ลูดมหาราชนะครับ ตอนนี้ถูกอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแซงไปแล้วนะครับ เฟเยนูร์ดครับจะบุกไปต่อ NAC เบด้าที่ 1 ลูกมาอีกแล้วครับราคา 1 ลูกอย่างเงี้ยนะครับ เฟเยนูร์ดเนี่ย 67% NAC เบด้า 33% วิลเลียมทเวเปิดบ้านเจอกับโกลดิงเก้นนะครับราคาเสมอ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่โกลดิงเก้นทีมเยือน 54% อยู่ที่วิลเลียมทเว 46% นะครับ นี่คืออัปเดตราคาต่อรองล่าสุดรวมถึงเปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดของลีกหลักนะครับ ของลีกหลักครับครบนะครบนะครับ ก็มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ลาลิก้าสเปน เกาโชซีเรียอิตาลีบุนเดสลีกาเยอรมัน ลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วก็เมื่อกี้นี้นะครับ ฮอลแลนด์เอเรดิวิซีนะครับพรีเมียร์เนาะ ทีนี้เข้าสู่บอลลีกรองนะครับเริ่มกันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ บริสตอลซิตี้จะบุกไปต่อคาร์ดิฟปอปานะครับเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูสีครับอยู่คาร์ดิฟเจ้าถิ่น 51% อยู่บริสตอลซิตี้ทีมเยือน 49% ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเล่นในบ้านเป็นต่อปอร์ตสมัธปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่ปอร์ตสมัธ 53 อยู่ที่ออกฟอร์ด 47 นะครับ เบิร์นลี่จะบุกไปต่อเปรสตันครึ่งลูกครับ เปอร์เซ็นต์ยังคงสูงอยู่ที่เบิร์นลี่ทีมเยือน 64% นะครับ อยู่ที่เปรสตัน 36 กุหลาบเพลิงแบ็กเบิร์นโรเวอร์ครับวันนี้เปิดอีวูดพาร์ครับการมาเยือนของพลีมัธนะครับทีมที่ดูว่าจะพลิกนรกกลับมาได้ไหมนะครับหลังจาก เขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบแล้วก็มาเล่นในบ้านนัดที่แล้วก็ยิงซะสลุดเลยนะครับดูวันนี้จะเก็บแต้มได้ไหมนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่แบ็กเบิร์นสูงครับ 70% แล้วก็อยู่พลีมัธ 30% ฮันซิตี้เปิดบ้านเจอกับนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้นะครับราคาเหม่อๆนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่ทีมเยือนนอริช 59% อยู่ฮันซิตี้ 41% ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะบุกไปต่อทีมบ๊วยอย่างลูตันทาวน์นะครับ ปอปานะครับเปอร์เซ็นต์ยังคงอยู่ที่ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมเยือน 62% อยู่ที่ลูตันเจ้าบ้าน 38% นะครับ สิงห์แดงมิดเดิลสเบอร์เล่นใน บ้านนะครับเป็นต่อแตนอารวาสวัตฟอร์ดผู้มาเยือน1ลูกครับเปอร์เซ็นต์อยู่มิดเดิลเบอร์นะครับ63อยู่ที่วัตฟอร์ด37มิลวอลส์นะครับเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับราคาเหม่อเหม่อ เปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่ทีมเยือนเวสต์บอม57อยู่เจ้าบ้านมิลวอล 43% นะครับ เจ้านกฮูกเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อช้างกระทืบโลงโคเวนทรีปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่เชฟเวนเจ้าบ้าน59อยู่ที่โคเวนทรี41นะครับสโต๊กซิตี้เปิดบ้านเจอกับหงขาวสวอนซีนะครับราคาเหม่อเหม่อ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่สโต๊กนะครับ 68% สวอนซี 32% นะครับ ลีกเดอฝรั่งเศส 2 นะครับ วันนี้เหลือแค่ 2 คู่นะครับ USL ดันเคอร์ครับ เจอกับปารีสนะครับ ราคาเหม่อๆครับ เปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่ทีมเยือนปารีสนะครับ 65% แล้วก็อยู่ที่เจ้าบ้าน USL ดันเคอร์ 35% นะครับ เม็ดจะบุกไปต่อแกงก้องนะครับ ปอปากระแสไหลลองเต็มที่เลยนะครับ ไปอยู่ที่แกงก้องเจ้าบ้าน 62% อยู่ที่เม็ดทีมเยือน 38% นะครับ เกาโชซิลิบีอิตาลีนะครับ คาราเลเซ่เล่นในบ้านเป็นต่อซาแลดิตาน่าปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่ซาแลดิตาน่า 54 อยู่ที่เจ้าบ้านคาราเลเซ่ 46 สเปเซียจะบุกไปต่อโมเดนาปอปานะครับ กระแสก็อยู่ที่โมเดนา 54% อยู่ที่สเปเซีย 46% ซัตโซโลจ่าฝูงครับ วันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อเบรชชาผู้มาเยือนเนี่ย ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ซัสซัวโล 71% นะครับ เบรชชา 29% ซุตติโลอัลโต้นะครับ เปิดบ้านเจอกับลาซามซามโดเรียนะครับ ราคาเหม่อเหม่อเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ลาซามทีมเยือน 53% อยู่ซุตติโล 47% เคลโมเนเซ่จะบุกไปต่อบาลี่ปอปานะครับ กระแสก็ลองไปที่เจ้าบ้านบาลี่นะครับ 62% คาราเลเซ่ 38% นะครับ ในเซกุนด้า 2 สเปนนะครับ คาสเตลลอนเล่นในบ้านเป็นต่อเออีบาครึ่งลูกครับ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูสีนะครับ อยู่ที่เจ้าบ้านคาสเตลลอน 49 ทีมเยือนเออีบา 51 นะครับ มาลาก้าจะบุกไปต่อคาทาเกนาปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่มาลาก้า 54 อยู่คาทาเกนา 46 นะครับ ลาซิ่งซันตาแดนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อกาดิดครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ทีมเยือนนะครับ กาดิด 54% อยู่ซันตาแด 46% เตเนริเฟ่เล่นในบ้านเป็นต่อโคโดบาปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่คอโดบา 58 อยู่เจ้าบ้านเตเนริเฟ่ 42 นะครับ ปิดท้ายด้วยลีกา2 เยอรมันนะครับ เบลชวายเปิดบ้านเจอกับดัมสตัดราคาเหม่อๆนะครับ เบลสวายเนี่ย 55% ดัมสตัด 45% เอเวอร์เบิร์กเล่นในบ้านเป็นต่อกอยเทอร์เฟิร์สนะครับ ครึ่งควบลูก เปอร์เซ็นต์อยู่เอเวอร์เบิร์ก 56 อยู่กอยเทอร์เฟิร์ส 44 ฮันโนเวอร์จะบุกไปต่อไกเซอร์สเลาเทนปอปานะครับ กระแสไหลลองไปที่เจ้าบ้านไกเซอร์สเลาเทน 63% อยู่ฮันโนเวอร์ทีมเยือน 37% ดุสเซนดอร์ฟเล่นในบ้านเป็นต่อหญิงชลาแฮร์ธ่าเบอร์ลินทีมเยือนนะครับปอปา ก็กระแสลองไปที่ทีมเยือนแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 63% แล้วก็อยู่เจ้าบ้านดุสเซนดอร์ฟ 37% นะครับ นี่ก็คือข้อมูลล่าสุดนะครับในเรื่องของราคาอัปเดต แล้วก็เปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดของทั้งลีกหลักลีกรองนะครับ ผมก็ทำมาให้ดูได้ในคลิปเดียวเลยนะครับ ก็ใน ตลาดลูกหนังค่ำคืนวันนี้มันก็จะเป็นทรงนี้ครับ เพื่อนๆก็ลองดูครับว่า แต่ละคู่แต่ละลีกนะราคาเป็นยังไงเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงเนาะ มันก็อาจมีส่วนช่วยนะเป็นข้อมูลเล็กๆที่ช่วยตัดสินใจของเพื่อนๆก็ได้นะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดเถอะครับกดเลยครับกดเดี๋ยวนี้ครับ <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นด้วยนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่หน้าช่องนะอยากได้ข้อมูลอะไรนะครับลองลงกันไว้ เผื่อว่าผมก็จะพยายามไปหามาเพิ่มเติมให้ในช่องเนาะก็จะได้เข้ามาดูกันนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันนะครับอยากจะช่วยเหลือกันผ่านปัจจัยนะครับผ่านการสมัครสมาชิกนะครับ ก็สามารถแอดไลน์สมัครกันมาได้นะครับที่ Line ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ก่อน Line ID นะครับทีเด็ดน้ามูเนาะ TDET NAMOO นะครับก็จะส่งในเรื่องของข้อมูลต่างๆแล้วก็ ทัศนะประจำวันไปให้ที่ไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอทุกท่านโชคดีครับค่ำคืนวันเสาร์ใจเย็นๆนะครับบอลมันเยอะนะค่อยๆนะค่อยๆพิจารณาครับนะ ดูให้ละเอียดนิดนึงนะครับก่อนกดตัดสินใจเนาะ อ่ะโชคดีทุกท่านครับแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ